สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับอุ้ย เข้ามาทางในแล้วพี่น้อง ทางมาล่ำไลฟ์ครับ กินหลาย
โอ้ยเดี๋ยว
ฮะ
นั่งบ่ได้
ไปยัง
แน่น
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปนักสิกินนะปนักสิกินนะ โอ้ ไปเงินน้อง นั่นนี่ก็ได้นี่นั่นนี่นั่นนี่เลย บรรยากาศโอ้ยเย็นนะ
บ่อยากเป็นหมอลำเด้
เป็นยัง
วาสนาบ่มี
เนี่ย
วาสนาบ่มีเลยบ่ได้เป็นหมอลำ
พ่อไปใส่สุดเพชรมาเลยวันนี้ <laughs> มันใส่ว่าได
ใส่บ่ได้ เออ สวย
อาศัยว่าสร้างตัดไหมเรา
เอามันบ่ทันมาเนาะ
<laughs>
บ่บ่ ตัดไปซื่อ
เนี่ยครูบาอาจารย์เพิ่น โอ้ น้องๆนักศึกษานะครับเพิ่นเอาเก้าอี้มาให้ ทีมงานบ่าวผู้ไทยนะครับ
ไอ้พ่อพายกพ่อย่อคู่ย่อไพ่เรียบร้อยลูกเต้า ก็สิได้ ไปน้ำกดพ่อกดแม่อ้าวลูกหลานชั่ว ลูกพ่อ เอาห้างนี้ห้างนี้แล้วทุกวันก่อนนี้ก่อนไม่มีแถมเบิดก่อนนี้ก่อนไม่มีแถมไปแม่ง
โอ้ยม่วนสอน สอนก่อนลำทั้งครูบาอาจารย์เพิ่นเนาะ
ก่อนให้พ่อถอดรอรอก่อนเด้อพ่อ ยอดมาไทยเด้อแม่แล้วก็มาจังโยนจังหยอดหยอดพอใส่แค้นแค้นมานั้นน่ะเป็นเครื่องดนตรีแค้นมานั้นน่ะเป็นเครื่องดนตรีสาวเป็นเสียได้ละแม่นคนลำ คนลำนั่งลงผมซอมีบทก่อนได้ละแม่นฟังได้ ฟังได้ใจกันมวน มันทั่ว ไอ้ท่านมันแม่นดี เอาฮัก มือนี้นะมือนี้ก็มียกสถานที่เด้อพ่อ เด้อเด้อเด้อแม่ เด้อแม่ของไทยของมัน นักละว่ากันฮักกัน เสียงเด้อของแฟนเก่าเสียงเด้อของมันเก่า ใส่ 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 ใส่ใส่สาว ได้พอ ได้พอแค่ดู สาวน้องแค่ก็เป็นตัวผู้ พ่อบ้านก็เป็นตัวผู้ ตัวผู้กับโบน้ำไผ่ พ่อ พ่อตากับพ่อตากับ เพชรพ่อเพชร เพชร
มาแล้วครับพี่น้อง มีแต่ครูบาอาจารย์เลยตัวนี้ โอ้ขนลุกครับ มีแต่แล้วครูบาอาจารย์เลยพี่น้อง
ส่งใจแล้วไปทุกนาทีส่งใจแล้วไปทุกนาที จะมีใครได้สงสารจะมีใครได้สงสารขอสัมผัสเมตตาไมตรีขอสัมผัสเมตตาไมตรีหมอลำไม่เคยรักใครหมอลำไม่เคยรักใครจงใจขาดใจขอหัวใจทองรักต่อเสมอไม่เคยจะเพ้อมือถึงใครขอให้มีใจรักจริงขอให้มีใจรักจริงอย่ามาขอ อย่ามาขอ
โอ้มาแล้วครับ ไม่ได้แต่งหน้าโดนไม่ได้ใส่ชุดโดนเป็น
บ่ได้ใส่สูทโดนหนักหัว หนักหัวแฮง
<laughs> ประมาณโตมันหนักอยู่แล้วเนาะเพื่อน
แมน มันมีอันนี้มีอ c เซสซอรี่หลาย
แม่น เนี่ย สองปีแล้วปีนี้เขาปีที่สองสามแล้ว
ว่าอยากกลับมาใส่จั่งซี้อยู่ กลับมา
บ่เปลี่ยนจะบ่เปลี่ยนเลยขันมันบ่พัง
ต่อไปโซนของคุณแม่พ่อพันธุ์ขึ้นต่อกันได้เลยค่ะเตยต่อกันไปเลยค่ะ อันมันช่วงเวลาขึ้นมานะคะโซนขอนแก่นก็ต่อกันกับโซนร้อยเอ็ดไปเลยนะคะโซนอุดรกันต่อกันไปเลยค่ะ ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ไม่มีหยังหลายครับพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศทั้งในหอศิลป์ครับ ล่าสุดครับพี่น้อง ทีมงานหมอลำหลายๆคณะก็กำลังเดินทางมากครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนำกันครับไปคลิปนี้พี่น้อง เมื่อสอนน้องๆซะ <coughs> เอ้า ไม่ได้ปักบนข้างหลัง
เปลี่ยนจังหวะเป็นทางเตยเนาะอาจารย์ฮอนดาค่ะ เอาไปมี
โอเคพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวก่อนนะครับเดี๋ยวพอกันไหมคลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามครับ